เปิดดวง สิบสอง ราศีเดือนกันยายน สองห้าหกหก ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขครับ หรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการตรวจเช็คดวงรายเดือนกันนะครับ หลายๆท่านเนี่ยก็เคยรับชมกันมานานแล้วนะครับ เนื่องจากช่องของหมอแมนเนี่ยนะครับ นะตอนเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มมาจากการอัปเดตดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนนะครับ รายสัปดาห์นะครับ ราย สิบห้า วัน รายปักษ์ หรือแม้กระทั่งรายวันก็เคยทำมาแล้วนะครับ เป็นช่องเอ่อที่อัปเดตดวงเป็นหลักสมัยก่อน <laughs> นะครับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยนะครับอาจจะเฟดในเรื่องของการเช็คดวงภาพรวมดวงชีวิตเนี่ยเฟดออกไปบ้างนะครับ แล้วก็มาให้น้ำหนักในเรื่องของโชคลาภรายได้เงินเงินทองทองนะเพราะว่าพี่ๆนั้นชอบกันนะนะครับแต่ตอนหลังมาอีกนะครับ <laughs> ก็หมอแม่ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าอยากจะคือมีหลายคนน่ะที่ที่ คอยสอบถามกันมา คืออยากจะรู้เรื่องของดวงนะ คือดวงชีวิตคนเราเนี่ยครับมันมีหลากหลายมิติเนาะมันไม่ใช่มีแต่เรื่องของโชคลาภอย่างเดียวนะครับหมอแมนก็ไม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านเข้าใจผิดนะว่าเฮ้ยเรื่องดวงเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยมันมีไว้เพื่อที่ไว้พยากรณ์เรื่องของโชคลาภเรื่องของหวยอย่างเดียวเนี่ยนะครับนะไม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้เข้าใจผิดนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะกลับมานะครับเพื่อที่จะพยากรณ์ภาพรวมนะชีวิตนะครับดวงชะตาในแต่ละเดือนให้กับท่านพี่ๆน้องๆได้รับชมเอ่อรับชมด้วย <laughs> ได้รับทราบรับชมกันนะครับนะก็พูดผิดอีกแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยต้องขอแจ้งไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยหมอแมนก็รับดูดวงเอ่อเหมือนหมอดูทั่วไปเนาะ พี่ๆเนี่ยเดี๋ยวพอเอ่อได้รับคำพยากรณ์รายเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีหลายท่านที่จะติดต่อเข้ามานะครับเพื่อที่ขอให้หมอแมนดูดวงให้เนาะต้องขอเรียนให้ทราบเลยนะครับว่าบทบาทนะครับในการเป็นหมอดูที่รับคิวดูดวงส่วนตัวเนี่ยหมอแมนไม่ได้รับแล้วนะตอนนี้นะครับนะหมอแมนไม่ได้รับแล้วนะครับก็เป็นการหยุดพักหยุดระงับไปนะครับซึ่งก็ไม่มีกำหนดนะระงับไปตอนนี้ก็เกือบสองปีแล้ว <laughs> เกือบสองปีแล้วนะครับก็ยังไม่มีกำหนดนะที่จะกลับมารับนะครับนะแต่ก็สัญญาเลยให้สัญญาเลยว่าถ้าเกิด พร้อมที่จะกลับมารับคิวดูดวงส่วนตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับนะอ่าตอนนี้ยังไม่ได้รับนะครับแต่ก็เลือกที่จะมา พยากรณ์นะครับดวงภาพรวมให้กับพี่ๆน้องๆนะได้รับชมรับทราบรับฟังกันนะทุกๆเดือนเลยนะครับนับจากตอนนี้ไปนะครับอ่ะฝากพี่ๆนะครับถ้าเข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันก็ขอเรียนเชิญนะฮะเชิญชวนให้กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลคลิปวิดีโอต่างๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแมนด้วยนะครับเอาละครับเราเข้าสู่เนื้อหาของเราครับเรามากันที่ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภเดือนกันยายนนะครับนะเป็นก็ช่วงเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงเดือนที่คุณยังสามารถเก็บเกี่ยวนะ อะไรดีๆได้อยู่นะครับ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยที่ คุณสามารถเก็บเกี่ยวได้เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้มาจากคนอื่นนะครับมันไม่ได้มาจาก <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่อุปถัมภ์คุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะลืมไปได้เลยนะครับราศีพฤษภนะลัคนาราศีพฤษภนะในเดือนกันยายนนี้บอกเลยสิ่งที่คุณเก็บเกี่ยวนะครับผลประโยชน์ความเฮง นะครับมันมาจากตัวคุณเองล้วนๆเลย <laughs> มาจากตัวคุณเองล้วนๆเลยนะครับเกิดจากการภาวะที่ต้องต่อสู้นะครับบากบั่นฝ่าฟันนะดิ้นรนหรือแก้ปัญหานะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยคุณอาจจะต้องสู้กับตัวเองนี่แหละไม่ต้องสู้กับอะไร สู้กับตัวเองเนี่ยเรื่องงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นงานประจำก็ตามคุณอาจจะต้องสู้กับตัวเองในการที่ไปทำงานให้มีกำลังใจนะครับหรือใครที่ทำงานอิสระอย่างเงี้ยครับก็ต้องสู้กับวินัยของตัวเองนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ตอนนี้ศุกร์สามเจริญลักษณ์ยศยิ่งพระยาแฮนะครับดาวศุกร์เป็นสามแก่ลัคนาอยู่นะครับอยู่ทั้งเดือนนะเอาจริงเนี่ย จะย้ายออกเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะครับแล้วจริงๆการที่เขาย้ายออกไปเนี่ยก็ย้ายเข้าสู่เรือนพันธุเนี่ย ตรงนั้นก็มีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีในเรื่องของการเสียสตุ้งสตังค์แต่มันเป็นช่วงปลายเดือนคุณเข้าใจป่ะอ่ามันจะเป็นช่วงปลายเดือนนะเกณฑ์ที่ต้องแบบเสียสตุ้งสตังค์หรือว่าซ่อมแซมของบางอย่าง นะครับหรือไปซื้อของที่มีราคา นะฮะมันจะเกิดขึ้นช่วงปลายปลายเดือนคือยี่สิบแปดกันยายนนะครับเพราะนั้นช่วงเดือนส่วนใหญ่ของเดือนเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเดือนเนี่ยนะมันไม่ได้มีเรื่องที่น่ากังวลนะครับตัวคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆนะไม่ว่าไปเที่ยวแบบใกล้ๆหรือไปต่างจังหวัดนะไกลๆนะครับบางคนอาจจะไปต่างประเทศก็ได้นะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะครับแล้วเดินทางแล้วดีนะเดินทางแล้วสำเร็จนะครับไม่ว่าจะสมมุติถ้าเกิดใครเดินทางไปเพื่องานนะอ่าเดินทางแล้วดีประสบผลสำเร็จดี นะครับ ในส่วนของ การงานเนี่ยพฤษภเนี่ยงานเยอะเอางี้ต้องบอกงี้เอ่ออาจจะต้อง คือทำงานเอางานเก่าๆกลับมาทำนะต้องบอกงี้มีโอกาสที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะได้งานเก่าๆนะความรับผิดชอบเก่าๆที่คุณเคยทำ นะครับถ้าใคร ตกงานอยู่อยากจะหางานใหม่ คุณลองหันกลับไปมองซิว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเก่าๆหรือแม้กระทั่งที่ทำงานเก่า connection เก่าๆเจ้านายเก่าเป็นยังไงบ้างนะครับลองพิจารณาดูอาจจะทำให้คุณได้งานง่ายขึ้น สำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ว่างงานคุณรอได้เลยว่างานเก่าๆมันจะกลับมานะครับหน้าที่ความรับผิดชอบเก่าๆที่คุณเคยทำอารมณ์เก่าๆนะ <laughs> ที่คุณเคยทำมาเมื่อนานมาแล้วเนี่ยมันจะกลับมาอีกนะครับนะก็ขอให้ทำมันอย่างอดทนนะครับผลลัพธ์มันดีแน่นอนแต่มันต้องใช้เวลานะงานเก่าๆจะกลับมาแต่ผลลัพธ์จะดีแต่ต้องใช้เวลาห้ามใจร้อนนะครับห้ามใจร้อนนะเพราะว่าดาวการงานของคุณตอนนี้ก็เป็นวินาศอยู่นะครับใจร้อนไม่ได้ใจงอถ้าเกิดใจร้อนออกงานหรือล้มเลิกหรืออะไรก็ตามแต่แล้วมันจะหายากนะ <laughs> มองกว่ามันจะกลับมามันจะยากนะครับเพราะนั้นคุณอาจจะต้องคีปอะไรเก่าๆอะไรที่มันเคยสร้างความสำเร็จให้คุณอย่างเงี้ยนะครับต้องคีปตรงนี้ต้องเก็บรักษาต้องดึงกลับมานะครับนี่คือพฤษภนะครับเงินเงินทองทองไม่ต้องห่วงเลยดาวการเงินโคจรดีนะครับมีโอกาสได้เงินจากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสได้เงินจากเรื่องของงานใหม่ๆความรับผิดชอบใหม่ๆออเดอร์ใหม่ๆนะครับหลากหลายช่องทาง ดาวการเงินจะเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดนะครับพูดง่ายว่า โอ้โหเรื่องการเงินเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะเดือนกันยายนนี้นะดาวการเงินชาวลัคนาพฤษภเนี่ย นะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับน่าอิจฉา มีเกณฑ์ที่จะ ได้โชคมาแบบฟุกๆด้วยนะครับโชคในที่นี้เนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของหวยหรือสลากเสมอไป อาจจะเป็นโชคทางการเงินโชคในเรื่องงานนะที่ทำให้พอมีโชคเรื่องงานแล้วเนี่ย ก็ทำให้คุณเนี่ยมีเงินเข้ามานะครับ ลิงก์ไปในเรื่องงานที่หมอแมนพูดเมื่อสักครู่นี้งานเก่าๆอย่ามองข้ามนะดึงกลับมาดึงกลับมานะครับบางคนอาจจะแสวงหาว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องไปทำนู้นอันนั้นใหม่อันนั้นสิ่งใหม่นะต้องไปโฟกัสที่เรื่องราวใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ยหมอแมนบอกไม่จำเป็นสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะให้มองกลับกันให้คุณไปโฟกัสในสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำแล้วมันดีได้รับผลตอบรับดีทำแล้วสำเร็จอย่างเงี้ยให้คุณดึงกลับมาทำนะครับมันก็ไองานเก่าจะมาสร้างเงินใหม่นึกออกไหมเออไองานเก่าจะมาสร้างเงินใหม่ให้คุณนะครับ <laughs> ลองดูนะฮะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับหมอแมนคิดว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยได้ผ่านในช่วงที่แบบ ซีเรียส ช่วงเครียดช่วงช่วงหงุดหงิดช่วงแตกหักมาแล้วล่ะ นะครับช่วงก่อนหน้านี้ที่ดาวคู่ครองเนี่ย อังคารเนี่ยไปเล็งกับเสาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ เจอความเครียดความหงุดหงิด การกระทบกระทั่งเนี่ยเจอมาแล้วนะครับ พออังคารย้ายออกเนี่ยเป็นมหาจักรนะถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับดีขึ้นแต่ถามว่าอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ อารมณ์แบบ ไม่เข้าใจกันอารมณ์รำคาญกันมีไหมมี นะครับเพราะว่าเขาย้ายออกจากการเล็งดาวเสาร์แต่เขาไปตรีโกณกับดาวมฤตยูนะครับก็คือเป็นการสัมพันธ์กันของดวงดาวในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับคือเป็นห้าแก่กัน ดาวอังคารดาวมฤตยูเนี่ยจริงๆเขาเป็นดาวคู่แบบว่าปากเสียงอยู่แล้วนะครับนะแล้วคู่แบบการใช้อารมณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเออการ กระทบกระทั่งกันที่แบบว่ารุนแรงเนี่ยนะครับถามว่าไอ้ที่รุนแรงเนี่ยมันผ่านมาแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็ยังไม่ได้หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีอารมณ์แบบว่าเคืองๆกันอยู่อ่านิดหน่อยนิดหน่อยนะครับแต่อย่าไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงนะอีกสักประมาณสักเอ่อสองเดือนเนี่ยรักหวานชื่น <laughs> นะครับ อ่าในส่วนของสุขภาพนะ พฤษภเนี่ยอาต้องบอกตามตรงเลย ระวังในการที่คุณทำงานหรือว่ามุ่งในการหาเงินจนเสียสุขภาพเลยนะนี่ต้องฝากนะครับ สุขภาพเนี่ยมีหลากหลายนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวคุณนะ เขา สัมพันธ์กับดาวมฤตยู และต่อให้ดาวประจำตัวคุณจะยกย้าย ในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเขาไม่ได้สัมพันธ์กับมฤตยูแล้วแต่ในเรือนกำเนิดเนี่ยยังมีมฤตยูทับอยู่เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆว่าเราว่ากันแบบระยะยาวชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยตลอดหกปีครึ่งเนี้ย ดูแลรักษา สุขภาพตัวเองให้ดี นะครับทุกๆโรค นะทุกๆโรค โดยเฉพาะในเรื่องของอันนี้ไม่ได้แช่งชักหักกระดูกกัน ในเรื่องของอาหารการกินการพักผ่อนอันนี้ดูแลให้ดีนะครับอาหารการกินบางทีถ้ากินไม่ดีนะครับคุณอาจจะไปกินอาหารอะไรที่มันปนเปื้อนจนเป็นสาเหตุของการก่อเชื้อมะเร็งได้นะครับการนอนฮะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับถ้าคุณนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่เป็นเวลานะครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นเรื่องของมะเร็งนะเรื่องความดันนะครับเรื่องหัวใจเนี่ยระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้พูดเนี่ยไม่ได้ให้กลัว เพราะว่าภาพรวมตรงนี้นะคือหกปีครึ่ง ที่พูดเนี่ยให้คุณเนี่ยนะครับพยายามปรับนะครับใครที่แบบรู้สึกโอ้โห การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะครับโอ้โหดูดูแล้วเนี่ยไปในแนวมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคพวกนี้นะอย่างที่หมอแมนเขาเตือนมานะฮะก็หมอแมนเนี่ยหมอเนี่ยไม่ใช่หมอไม่ใช่แพทย์นะครับ <laughs> นะแต่เป็นหมอเป็นนักพยากรณ์อ่าก็ในพูดพูดในส่วนของนักพยากรณ์ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับในส่วนของคุณจะทำยังไงให้สุขภาพดีให้หายนะครับหรือถ้าเป็นแล้วจะรักษายังไงปรึกษาแพทย์นะครับปรึกษาหมอเหมือนกันนะ <laughs> เป็นหมอเป็นแพทย์นะฮะ เพราะนั้นแต่ก่อนที่เราจะป่วยถ้าใครยังไม่ป่วยเนี่ยคือมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เรารู้ล่วงหน้าเนาะว่าเรามีแนวโน้มจะป่วยแบบนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยนะครับพยายามดูแลรักษาควบคุมอาหารการกินควบคุมการพักผ่อนนะครับให้มันดีนะมันจะได้ไม่เป็นนะครับนะฝากไว้เรื่องสุขภาพนะครับส่วนเรื่องลาภผลรายได้โชคลาภโดยภาพรวมเนี่ยดาวโชคลาภก็เป็นวินาศเพราะนั้นให้หวังโชคลาภลอยแบบว่าได้แบบคุ้มแบบรวยเลยเนี่ยคงจะไม่ใช่นะครับแต่ลาภผลเนี่ยมีเกณฑ์ได้มาแบบเล็กๆน้อยๆได้มาเรื่อยๆแต่บางทีได้มาอาจจะไม่คุ้มนะครับตัวหมอแมนเองเนี่ยลัคนาราศีพฤษภนะครับถูกหวยบ่อยเหมือนกันนะครับทั้งหวยไทยหวยรายวันอะไรพวกนี้นะครับจริงๆหวยไทยเนี่ยพอมาดูเนี่ยถูกนะถูกบ่อยแต่บางทีก็ซ่อม <laughs> ไม่ไม่ได้กำไรอ่ะพูดง่ายๆนะครับเป็นแบบนี้คือแยกกันนะถูกก็ส่วนถูกนะมีดวงถูกเห็นไหมแต่ว่าเหลือหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนตัวไม่ได้จากต่างประเทศนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยแปลว่าต่างประเทศมฤตยูทับเรารู้แล้วว่าดาวมฤตยูทับเนี่ยคือต่างประเทศนะเราก็ลุ้นต่างประเทศเนี่ย ทุกครั้งสองงวดล่าสุดตายไทยอ่าแต่มาได้ต่างประเทศอย่างนี้ <laughs> อันนี้บอกกระซิบกันนิดนึงอ่าเป็นแบบนี้นะเรื่องโชคลาภรายได้เพราะฉะนั้นถ้าจะหวังอะไรที่แบบลักษณะโอ้โหหวังแบบรวยเพราะโชคลาภเลยอันนี้ไม่สามารถเลยนะอ่าพฤษภเนี่ยนะครับไม่ได้เลยเพราะว่าคุณอย่าไปหวังนะครับเอาแค่สนุกเอาแค่พอหอมปากหอมคอได้ นะครับแต่อย่าไป ตั้งความหวังอะไรมากมายนัก โดยภาพรวมเนี่ยหมอแมนคิดว่า อาจจะต้องสู้นิดนึงอ่าต้องมีอะไรที่ต้องจัดการหน่อยนะครับแต่ก็ผ่านไปได้ครับสำหรับลัคนาราศีพฤษภนะครับ